ตำพริกตำหอมแดงตำกระชายรวมกันจ้า ตำพอหยาบๆไม่ต้องละเอียดหลาย นี่ก็เป็นน้ำยานางจ้าที่เขาคั่นเนาะเดือดแล้วเขาก็จะมาใส่เครื่องที่เขาตำไว้ มีพริกมีหัวหอม แล้วก็มีกระชายจ้ะ แกงหน่อไม้เนาะก็เอาหน่อไม้ใส่ลงได้เลยจ้ะ นี่แกงแต่หน่อไม้ด้วยจ้ะ มีแต่หน่อไม้ล้วนๆเลยบ่มีหยังปน
เคยเอิ้นว่าแกงหน่อไม้
ของแท้ จ้าเดือดแล้วมาปรุงรสกันก็สิมี ชูรสใส่หลายแซ่บหลาย อันก็สิใส่ผงปรุงรสจักหน่อย เพิ่มความเข้มข้น จะใส่หลายเลยจ้ะ ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้า แล้วก็สิมีเกลือแกงหน่อยนึง อย่าใส่หลายได้มันสิเค็ม ต้มต่อยจักหน่อยให้มันสุกจ้ะ อ่า ที่เด็ดที่เด็ด ใบอีตูใบอีตู หอมใส่แล้วมันจะหอม นี่อันนี้ก็เสร็จแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟ
จากเชฟกระทะดำ